การเปลี่ยนแปลงร่างกายของสัตว์ตัวอื่นที่เกิดกับรุ่นแล้วรุ่นเล่า เป็นเรื่องปกติที่เกิดกับสัตว์พวกนี้ เป็นวิวัฒนาการ ธรรมชาติทำหน้าที่เป็นผู้เลือกสรรผู้แพ้และผู้ชนะ โดยดูจากระบบการทำงานของร่างกายที่แตกต่างเพียงเล็กน้อย ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงร่างกายในยุคของคน วิวัฒนาการก็จะไม่เกิดขึ้น ด้วยเหตุนี้ จึงจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชีวิต ชีวิตอาจเริ่มจากหยดหยดเดียวก่อนจะเปลี่ยนแปลงไป และเมื่อเปลี่ยนแปลงได้สำเร็จก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งแล้วครั้งเล่า ผู้ชนะที่ผ่านคัดเลือกจากธรรมชาติคือผู้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ แพลงก์ตอนเป็นหม้อใบใหญ่ของลูกกบ ที่ถือเป็นผู้เปลี่ยนแปลงร่างกายหลายสายพันธุ์ในขั้นแรกเริ่มของชีวิต สัตว์แต่ละประเภทมีขั้นตอนแตกต่างกัน และแต่ละขั้นตอนก็มีหน้าที่ต่างกัน ตอนนี้มันรวมตัวกันและพร้อมจะแตกตัว ไหลลื่นไปตามกระแสน้ำ ในไม่ช้าสัตว์พวกนี้ก็จะเปลี่ยนสภาพร่างกายอีกเป็นรูปแบบใหม่เพื่อความอยู่รอดและเพื่อดำรงพันธุ์ แพลงก์ตอนจำนวนหนึ่งและตัวอ่อนของปูเริ่มต้นชีวิตด้วยลักษณะที่แตกต่างจากพ่อแม่ พากันว่ายวนทั่วอาณาจักรใต้น้ำกับสัตว์ตัวอื่นๆอย่างปลิงทะเล ที่เป็นญาติของหอยทาก กกไข่ของมันโดยอาศัยเปลือกหอยใสๆ นับเป็นเกราะกำบังที่ไม่เลว ปลิงทะเลและปูก็คล้ายกับตัวอ่อนของกบ มันอาจต้องเผชิญหน้ากันเมื่อโตขึ้นและมีอะไรที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว เมื่อออกจากเปลือกหอยปลิงทะเลจะมีขนาดยาว4 นิ้วเมื่อโตเต็มวัย ตอนนี้มันมีอวัยวะใหม่ ฝาครอบหาอาหาร ฝาครอบที่พลิ้วไหวนี้ จะกอดรัดรอบต้นไม้เพื่อจับเหยื่ออย่างกุ้ง ไม่ต่างจากเรือดำน้ำวีนัสที่เจอหลุมปลิงทะเลรีบปิดฝา เหยื่อที่ติดกับยังกุ้งโชคร้ายตัวนี้ก็ถูกกับดักอยู่ในนั้น อวัยวะใหม่ๆที่งอกออกมาข้างหลังของปลิงทะเล เป็นเหมือนเบาะกันกระแทกที่ช่วยชีวิตมันได้ ขณะที่ปลิงทะเลกำลังหากินมีบางตัวเฝ้ามองอยู่ อดีตหุ้นส่วนเก่าของมัน ปู เปลี่ยนแปลงร่างกายจนกลายเป็นนักล่าที่ใหญ่โต ด้วยกล้ามทรงพลังที่ทำหน้าที่เหมือนเครื่องบดอาหาร แสงที่มีอยู่ไม่ช่วยอะไรเลย ปลิงทะเลคืบคลานเข้าใกล้อันตราย ปูหนีบหมับเข้าที่ตัวปลิง การคว้าเหยื่อลักษณะนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ท้ายที่สุด ปูก็เป็นฝ่ายมีชัย แต่ที่มันจับได้ก็เฉพาะบางส่วน ที่พลัดหลงเข้ามาโดยไม่รู้ตัว ปลิงทะเลอาศัยช่วงจังหวะนั้นว่ายน้ำหนีทันที มีเพียงซากเท่านั้นที่ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นพาย อวัยวะที่หายไปไม่ช้าก็กลับมาใหม่ เมื่อเป็นตัวอ่อนอยู่นั้นผู้เปลี่ยนแปลงร่างกายรายนี้พร้อมจะสร้างอวัยวะเพื่อหนีศัตรู ขึ้นไปที่ผิวน้ำโดยไม่ต้องมีใบพาย ปลิงทะเลก็หนีรอดจากปู มาพร้อมกับของที่ระลึกบางอย่าง